สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาวิเคราะห์ทองคำกัน ประจำวันที่ 16 กันยายน 2563 โดยการวิเคราะห์นี้จะใช้เทคนิคที่ชื่อว่า Technical Action Analysis คือการใช้สถิติบวกกับสัญญาณตลาด Real Time เพื่อมาเพิ่มโอกาสในการตัดสินใจ เรามาดูรอบสัญญาณทองคำที่เป็น Daily กันนะครับ รอบสัญญาณทองคำที่เป็น Daily ตามระบบของเรานะครับ ตอนนี้ก็ยังไม่เป็นรอบสัญญาณสักเท่าไหร่นะครับ ยังอยู่ในกรอบที่เป็น sideway ก่อนนะครับ เมื่อวานนะฮะเราวิเคราะห์บอกว่าหากปิดแท่งเขียวเขาจะเป็นสัญญาณฝั่งขาขึ้นตามระบบแต่ผลปรากฏว่านะครับนะฮะขึ้นได้นิดเดียวเนาะเพราะว่าเปอร์เซ็นต์การขึ้นจะไม่เยอะแล้วสมมติว่าก็ปิดแท่งแดงไปนะครับ ส่วนวันนี้นะครับ ในระยะใกล้บอกว่านะครับเหมือนไม่อยากจะขึ้นต่อนะฮะเหมือนไม่อยากจะขึ้นต่อนะครับ แต่ยังไม่ confirm นะครับว่าอยากจะลงนะครับนะฮะส่วนสัญญาณโมเมนตัมระยะกลางนะครับ ยังเป็นโมเมนตัมฝั่งขาขึ้น แต่ตอนนี้กำลังหดตัวกลับหาศูนย์นะฮะหดตัวกลับหาศูนย์แล้วเหมือนจะเนาะเหมือนจะ กำลังจะจบ กรอบ sideway ด้วยนะครับ จะต้องรอดูวันนี้ก่อนว่า action market ที่เกิดจะทำให้นะครับเดินทางหรือว่าพักตัวต่อ นะฮะส่วนตลาดนะครับ ตลาดยังคงมีการซื้อขายในระดับที่อ่อนแรงนะครับ แรงซื้อแรงขายยังคงอยู่ในโซนที่เรียกว่า ก่อตัวกับแข็งแรงนะครับ เราก็พอจะสรุปใน time frame ที่ daily ว่านะครับ รอบสัญญาณที่เกิดนะครับ ยังไม่ชัดเจนสักเท่าไหร่ ยังคงอยู่ในกรอบที่เป็น sideway ต่อไปนะครับ เมื่อในระยะใกล้นะครับเขาบอกว่าไม่อยากจะไปไหนนะฮะก็จะส่งผลไปใน time frame ที่เล็กลงนะครับ เรามาดูใน time frame ที่ 4 ชั่วโมงนะครับ รอบสัญญาณที่เกิดจากเมื่อตอนวันก่อนนะครับ จบรอบสัญญาณฝั่งขาขึ้นนะครับ รอบนี้ไม่ได้บวกนะครับ เราถ้าเข้าตามระบบก็อยู่สักประมาณนี้นะฮะก็จบรอบไป นะครับ ส่วนวันนี้นะครับในระยะใกล้นะเมื่อวาน นะฮะเมื่อวานเราบอกว่ามีโอกาสจะขึ้นได้อีกนิดหน่อยนะครับนิดเดียวนะครับ โดยการขึ้นครั้งนี้ก็เปอร์เซ็นต์การขึ้นก็จะไม่เยอะแล้ว ก็ขยับขึ้นไปนิดเดียวแล้วก็ จบรอบนะครับ ส่วนในวันนี้นะครับในระยะใกล้ยังบอกว่าอยากจะขึ้นได้อีกหนึ่งชุดนะแต่ตอนนี้ confirm ว่าเหมือนไม่อยากจะลงต่อนะครับ เหมือนไม่อยากจะลงต่อและมีโอกาสอีกหนึ่งชุดนะครับ ก็จะได้เป็น pattern เล็กอยู่ตรงนี้นะครับ ก็ยังอยู่ในโซนที่เป็น demand zone นะครับ มี take profit แล้วก็ stop loss ไว้แบบประมาณนี้ก่อนนะครับ ตามลักษณะการเคลื่อนที่ของ pattern ก่อนนะครับ ส่วนสัญญาณโมเมนตัมระยะกลางนะครับเขาเป็นโมเมนตัมที่ไม่แข็งแรงนะครับ เป็นไม่แข็งแรงก็ยังพอสรุปได้ว่ายังคงอยู่ในกรอบอยู่นะครับ ยังไม่ไปไหนไกลนะฮะตลาดมีการซื้อขายในระดับที่เกือบอ่อนแรงแล้วนะครับ แรงซื้อแรงขายยังคงอยู่ในโซนที่เรียกว่าก่อตัวกับอ่อนแรงและมีแนวโน้มที่จะลดลงนะครับ เราก็พอจะสรุปใน time frame ที่ 4 ชั่วโมงว่านะครับ รอบสัญญาณที่เกิดยังเป็นรอบสัญญาณฝั่งเล็กๆเท่านั้นนะครับนะฮะ ในระยะใกล้อาจจะมีการขยับได้อีกสักนิดนึงนะครับนะฮะแบบนี้นะฮะ ที่เหลือเพราะว่านะครับลักษณะการเคลื่อนที่หรือว่าแรงนะฮะเขาไม่มีแรงขับเคลื่อนในอยู่ในโซนที่เรียกว่าแข็งแรงนะครับใครเรียนไปแล้วก็น่าจะจำได้ นะฮะส่วนใน time frame ที่ 1 ชั่วโมงนะครับรอบสัญญาณที่เกิดจาก Action Market นะครับตอนนี้เดินทางมาแล้วเนาะก็ประมาณ 7 แท่งนะครับก็สักประมาณอย่างเขียวๆแดงๆนะฮะเมื่อวานเราวิเคราะห์ไปตรงนี้นะครับบอกว่าอยากจะขึ้นได้อีก1ชุดผลปรากฏว่าขึ้นได้จริงๆนะครับพอหลังจากนั้นนะฮะ กลับมาอยู่แถวๆบริเวณที่เดิมเลยนะครับส่วนในวันนี้นะครับในระยะใกล้บอกว่าอยากจะลงนะฮะ โดยเปอร์เซ็นต์การลงนั้นก็มีอยู่ในระดับหนึ่งนะครับแต่นะครับสัญญาณโมเมนตัมระยะกลางนะครับเขาเป็นโมเมนตัมฝั่งขาขึ้นนะครับแต่ตอนนี้กำลังหดตัวกลับหาศูนย์จะถึงศูนย์แล้วก็แปลว่าเกือบจบรอบสัญญาณเบรกหรือว่าสัญญาณเบรกย่อหรือว่าสัญญาณพักตัวหรือว่า breakout กันแล้วแต่ว่าใครจะเรียกนะครับนะฮะตลาดมีการซื้อขายในระดับที่อ่อนแรงนะครับแรงซื้อแรงขายยังคงอยู่ในโซนที่เรียกว่าเกาะตัวแล้วก็อยู่ในโซนที่เรียกว่าอ่อนแรงนะครับเราก็พอสรุปได้ว่านะครับใน time frame ที่1ชั่วโมงนะครับรอบสัญญาณที่เกิดนะครับมีโอกาสจะย่อตัวลงได้อีก1ชุดนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับเราต้องขึ้นอยู่ปัจจัยที่กระทบนะครับวันนี้ปัจจัยกระทบฝั่งดอลลาร์นะครับนะฮะผลการคาดการณ์ก็ค่อนข้างจะทำให้ดอลลาร์มีโอกาสขยับขึ้นได้นิดหน่อย นะครับการคาดการณ์สั้นๆเท่านั้นนะครับใจเย็นๆนะครับไม่ต้องรีบใช้ระบบที่ตัวเองถนัดนะครับสำหรับผู้ที่สนใจก็สามารถทักทายกันมาได้นะครับส่วนท่านที่อยู่บริเวณรอบๆจังหวัดเชียงใหม่นะครับหรือจังหวัดใกล้เคียงนะฮะเรามีสัมมนาการนะครับเรื่อง FOREX Basic นะฮะมาเบื้องต้นของตลาด FOREX และกลไกเบื้องต้นของตลาด FOREX นะครับที่โรงแรมนะฮะยูนิมานนะครับเวลาประมาณหลังเที่ยงแล้วก็ประมาณบ่ายโมงของวันที่ 26 นะฮะเสาร์ที่ 26 นี้นะครับท่านที่สนใจก็สามารถแวะมาเที่ยวได้หรือว่าเข้าฟรีนะครับมาพูดคุยกันนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีนะครับ